สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Singto Goes Around นะครับผม อี พี เท่าไหร่แล้วอะ
อุ้ย โห อี พีเท่าไหร่ไม่รู้รู้แต่นานมากอะ
<laughs> จำไม่ได้แล้วว่าอีพี เท่าไหร่แล้ว แต่ว่าใช่เราไม่ได้ถ่าย Singto Goes Around นานมากแล้ว เพราะว่าทริปกันก่อนที่ไปเนี่ยไม่ได้ไปคนเดียว พอไม่ได้ไปคนเดียวก็เลยไม่ถ่าย เพราะว่าพอไปกับเพื่อนแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากแบบ ให้เพื่อนแบบ
จอยจอยกับเพื่อน
จอยๆกับเพื่อนกัน แต่ว่าในทริปนี้นะครับผมก็เป็นทริปที่ถือว่าไม่ฉุกละหุกปะ
ฉุก
ฉุกเหรอ <laughs> ฉุกละหุกอีกแล้วเหรอ
ฉุกสิสำหรับพี่น้ำว่าฉุก
สำหรับสิงห์ก็คือทริปนี้ไม่ฉุกละหุกมากเพราะคิดไว้อยู่แล้วว่าอยากจะไป
อ่า
อืม แต่ถามว่ามี plan ไหม ไม่มีนะ สิงห์ก็ไม่มี plan อะไรนะ <laughs> ก็
ไปไหน
รอบนี้เราจะไป ญี่ปุ่นกันครับ ถึงแม้ปีที่ผ่านมาสิงห์จะไปญี่ปุ่นบ่อยแล้วก็ตาม แต่ว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่สิงห์จะไปญี่ปุ่นคนเดียว เพราะว่าจองตั๋วไปก็ อ่า
สาหัสมาก
สาหัสเหมือนกัน
ตอนนี้สิงไม่มีขนหน้าแข้งแล้วนะ
ใช่เพราะว่า เพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ช่วงปีใหม่ตรงๆเลยก็ตาม แต่ว่าก็ค่าตั๋วก็แพงอยู่นี่ขนาดประหยัด
มันไม่หรอกเพราะว่ามัน
นี่ขนาดประหยัดงบมากที่สุดแล้วนะ
แต่ว่าครั้งเนี้ยเป็น Singto Goes Around ที่
ครั้งแรกที่เดินทางตอนกลางคืน
ใช่ใช่ ปกติปกติเราจะมากันเช้ามากอันนี้เป็นครั้งแรกที่ที่ตอนกลางคืน
เพราะว่าเราเดินทางวันที่สาม ห้าทุ่ม นะครับ น่าจะถึงที่ญี่ปุ่นประมาณเจ็ดโมงถึงแปดโมงอยู่ประมาณนี้
ใช่
หลักๆก็คือยังไม่มี plan ที่จะไปเที่ยวไหนเป็นพิเศษ เดี๋ยวไปถึงหน้างานเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที แต่หลักๆที่สนใจจะไปก็คือ สนใจจะไปฟูจิคิวแต่ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า ก็เดี๋ยวงมๆกันเอาว่าจะไปยังไง
แต่ไม่แต่ว่าแต่ว่าทริปเนี้ยเป็นทริปเป็นทริปที่แบบ พี่น้ำมาตื่นเต้นตื่นเต้นมากนะไม่รู้มีความรู้สึกว่ามัน
ทำไมอ่ะ
มันดูไกลอ่ะคืออย่างปกติมันจะเป็นแบบ
สิงคโปร์
เออมันยังดูมันยังดูแล้วมันไม่กี่วันไงแต่อันเนี้ยมันคือแบบ
ถือว่าไกลที่สุดเท่าที่เคยไปจริง
คนเดียว
ๆ แล้วว่าด้วยด้วยราคาตั๋วขนาดเนี้ย ไปยุโรปได้เลยนะ เกือบๆอ่ะ แค่ค่าเครื่องบินอ่ะ
เออ
แต่ยังไม่รวมค่าที่พักนะถ้ายุโรปอ่ะ
นี่คือไม่อันเนี้ยอันนี้คือช็อตเด็ดคือเราจองค่าตั๋วเครื่องบินเยอะหยันมากนะเรากดเรากดต่อหน้า
ใช่ จองต่อหน้าพ่อ จองตั๋วเครื่องบินต่อหน้าพ่อแล้วก็โชว์ให้พ่อดูด้วย พ่อได้ส่วนลดตั้ง สามสิบสามบาท
สามบาท
สามสิบสามบาท
สามสิบสามหรือสามนะ
สามสิบสามบาท
สามบาท
ได้ส่วนลดสามสิบสามบาท
พ่อถึงขั้นพ่อถึงขั้นถามไหนนะตรงไหนคือส่วนลดนะ
งั้นเดี๋ยว ไปสนามบินกันก่อน เพิ่งบอกกี่โมงนะ และนี่คือเพื่อนผม
เจ้ากรรมเหมือนเจ้ากรรมนายเวรน่ะ เจอกันตลอด เจอไม่เจอญี่ปุ่นตอนกลับไม่นัดกันก็เจออีก
อันนี้ไม่ได้นัดกันบังเอิญเจอกับ
เวลาเดียวกัน
flight เดียวเอ้ย flight เวลาใกล้เคียงกันคนละสายการบินแต่ว่าพรุ่งนี้ก็ไปเจอกันตอนตอนแรกกำลังคิดอยู่เลยว่าที่ถ้าถึง
มันเป็น
ถ้าถึงสนามบินแล้วจะไปชินจูกุต่อยังไงนี่วะ
อ๋อมันมีหลายแบบแต่นั่งรถบัสสบายสุด
ตอนแรกคิดว่าเฮ้ค่ารถแท็กซี่น่าจะแบบโอ้ย
โอ้ย รถบัสประมาณสามพันนิดนิดเยนแต่ว่าเขาจะมีบริการยกกระเป๋าขึ้นให้แล้วก็ไปลงที่ชินจูกุเวสเลยเขาก็เอากระเป๋าลงให้แล้วก็นั่งสบายไม่ต้องลากไม่ต้องขึ้นรถไฟไม่ต้องเปลี่ยน
อ่ะอย่างน้อยขับไปก็รอดละนึง
โชคดีที่ไปเวลาเดียวกันวันเดียวกัน
เฮียเดี๋ยวมึงต้องบอร์ดแล้วใช่ป่ะ
ใช่น้องบอย
ได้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 เดี๋ยวเจอกันที่ญี่ปุ่นครับ
ไปเจอกันที่ชินจูกุ บ๊ายบาย
ทุกคน ผมไปผิด gate boarding ห้าทุ่มสี่สิบห้า ตอนนี้ห้าทุ่ม สี่สิบ ดีว่าเครื่อง delay เกือบตกแล้ว ถึงแล้วครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ญี่ปุ่นแล้ว มาราธอนมากมึง กู กูไม่ผ่าน immigration กูไม่ผ่าน custom declare กูไม่ผ่านอะไรเลย
ไม่ผ่านอะไรทั้งนั้นนะ ก็สวยนะสวยตั้งแต่ต้นปีเลย มึงเกิดปีอะไรเนี่ย
กูเกิดปีจอไม่ได้ชงด้วย
ไม่ได้ชงนี่หว่าเพื่อนกูเนี่ยชงดี
ทริปนี้ไม่ทันทำอะไรเลยเหนื่อยแล้วอะ ก็คือตอน immigration อะของกูมีวีซ่าของเดือน กุมภาไว้ เป็น business visa
อ๋อ นั่นไงกูบอกแล้ว
แล้วทีนี้กูเข้ามาก่อน เขาก็เลยสับสน
กูบอกแล้ว
เออ กูก็เลยไม่ผ่าน immigration ตรงนั้น แต่ว่าพอเคลียร์แล้วก็ผ่านมาได้ ส่วน custom declare กูไม่แน่ใจว่าโดนเพราะอะไร กูโดนเปิดกระเป๋ารื้อกระเป๋าเลย แต่ปรากฏว่าพอเปิดกระเป๋ารื้อกระเป๋าเสร็จก็ผ่าน เพราะว่ากูก็เอากระเป๋าเดิมมา <laughs> เปลี่ยนแค่เสื้อผ้าเอง ก็ ตอนนี้จะซื้อ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อันนี้เหรอเป็น limousine bus ไปชินจูกุเวส
คือถ้าไม่ได้มากับเพื่อนป่านนี้ผมเรียกแท็กซี่แล้ว รถมาเก้าสิบห้าใช่ไหม
รถมาเก้าสิบห้า
ห้องน้ำก่อนดีกว่า โอเคครับ หลังจากที่ออกมาจากสนามบินนะครับผมก็มารอขึ้นรถลิมูซีนนะครับผมเป็นบัส ซึ่งพนักงานเขาก็จะมายกกระเป๋าขึ้นรถให้ ก็เดี๋ยวขึ้นรถแล้วก็ไปที่ชินจูกุกัน เข้าที่พักก่อนไม่ไหวละ ทุกสิ่งอย่างถาโถมกูในวันเดียวมาก กูเหนื่อยแล้วกูกลับบ้านเลยได้ปะ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมแล้วนะครับ แต่ว่าทางโรงแรมเนี่ยเปิดให้เช็คอินตอนบ่ายสอง ซึ่งตอนนี้เพิ่งจะสิบเอ็ดโมง เพราะฉะนั้นเราก็จะฝากพวกกระเป๋าเดินทาง กระเป๋าสัมภาระต่างๆ ที่เราคิดว่าจะไม่แบกไปไหนเนี่ย ไว้ที่โรงแรมก่อนครับ แล้วก็ เราก็จะไปหาอะไรกิน แล้วก็ไปหาเสื้อกันหนาวใส่ในวันหลังๆนะครับ เยอะมาก ก็มาถึงวันที่สองแล้วนะครับผม วันนี้เนี่ยตาม plan แล้วก็คือจะไปกินข้าวกับหลานๆนะครับผมไปกินข้าวกับพี่สาวแล้วก็ตอนแต่ตอนเนี้ยเวลานัดมันคือห้าโมงตอนนี้เพิ่งจะสิบโมงเช้า เพราะฉะนั้นเราจะไปหาอะไรกินก่อน แล้วค่อยไปตามนัดกันทีหลังนะครับ ไปหาอะไรกินก่อนครับ คิดไม่ออกบอกไข่เจียว แวะมาซื้อขนมไปฝากหลานครับ หลานชอบกินของหวานมาก ก็เลยมาซื้อ Ten thousand.
Thousand and ten perfecto.
I'm sorry, I thought it's uh,
Yeah, no, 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 no problem.
<laughs> human food.
Was good. Actually, we realized it because if you you to her really the taste is only good for pets.
It looked like it looked like cookie.
<laughs> Yeah, uh, it's cookie, but yeah, for dog.
For the dog?
<laughs> Yes.
<laughs> I'm sorry.
Because actually here we are allow pets. Uh, so many people come with their pets, so that's why in case we have this, if the the um, the pet want to eat.
Uh, uh.
So and that's why we also have a pet menu.
<laughs> Thank you so much.
ビデオ撮る。
なんかこの
うん。
この
うん。
この
โคกิ
このどこか埋めになってた。
見ました。覚えてないの？
覚えてる。
覚えてる？จำได้
<laughs> จำได้ใช่ไหมครับ
またお耳に何がついてるの？
ピアス。
いや。
そう。
สวัสดีปีใหม่ภาษาญี่ปุ่นนี่คืออะไรนะครับ
明けましておめでとうございます。
ยากเชียว
ยาวไหม
うん。チャーハンだよ、見てき。チャーハン辛い？
半分こにして。
うん。
何？
チャーハントマト。これは何？
これは卵焼き。
たこ焼き。
うん。
これがいい。
<laughs> เหมือนข้าวเด็กเลย
うん。
はい。
うん。もらえたんだから、あっちだよ。
これコーヒー。どっちもいいけど。กลับเมื่อไหร่นะ
กับสิบสามครับ
โอ้
มาคู่เลยมาคู่เลย
ねえねえ、見てば。グン。
来た来た。来た来た。
<laughs> อ่ะ
前回もこうだ。重いよ。前回もこうだったの。
อืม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 
おじちゃんの取り合いしないよ。おじちゃん細いんだから。
母ちゃん、写真撮ってもう一回。
まあね。今どこ撮ってるの？
ฮะ
なあ、俺もね、この前ね、母ちゃんの写真で撮ったよ。
ああ、はいはい。うん。はいはいはい。はいはい、動かない。
อ๋อไม่ถึงไม่ถึง
うん。
ぐー。ねえ、この前見えなかったよ。
うん。
อ่ะอ่ะอ่ะ
はいはいはい。はい、水こき。はい、チーズ。
はい、チーズ。
こっち見て、こっち見て、こっち見て、こっち見て。
そっちじゃない。
こうき、こっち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 。ね、写真、こっち、こっち、こっちじゃない、こっち。
ใช่ ใช่
こっち、こっち、こね、こっち。こ
แต่ว่ามันจะเป็นวิดีโอ
ガモちゃんありがとう。
ビデオだって。
どうじだいやだ。どっちをこから。
はい、見てください。
誰も出てくる？誰も出てくるの？
เห็นได้ไหมนกผู
誰も出てくる？
うん、はビデオだって。
うん。
วันที่ สาม แล้วนะครับผม วันนี้เราก็จะไปที่ Fuji-Q Highland กันนะครับ แต่ว่าเราเดินทางจากตรงนี้ก็คือก่อนอื่นเราต้องไปสถานีชินจูกุ station ก่อน ซึ่ง จริงๆมันเดินไปก็ได้ประมาณเกือบเกือบสิบนาทีเองครับ แต่ว่าเรานั่งรถไปดีกว่า เพราะว่ารถไฟที่จะไป Fuji-Q Highland อ่ะ มันมีเวลาค่อนข้างตายตัว เดี๋ยวเราจะไม่ทันรอบแปดโมงครึ่งเอาครับ ถึงชินจูกุ station แล้วนะครับ แล้วต้องไปตรงไหนต่อ แล้วถามใครได้บ้างอ่าเอ๊ะ เหมือนจะไม่ใช่ ฟูจิคิวอ่าすみません uh I just want to go here.
新宿河口湖。
Is it yes one? I thought it was a, a train.
あ、ジェイアールね。ジェイアール中央ライン。じゃあこちらまっすぐ straight and upstairs。ジェイアールラインね。
Uh,
うん。あ、大月、あ、これ train だな、train。Train だからこのままジェイアール。
あありがとうございます。
Straight upstairs ね。
Thank you. ตอนนี้เราอยู่ information เราก็ต้องถาม information อีกรอบすみません uh
Oh, okay. Do you have a ticket? Do you have a ticket?
I don't have ticket.
You can you can buy mm, ticket office. Straight to the left side over there.
In the machine?
Yeah, machine and the ticket office office.
อ๋อจ้ะありがとうございますเฮ้ยใกล้ความจริงแล้ว แต่ว่าก็ใกล้เวลารถออกแล้วด้วยอ่า ก็คือรถเต็มนะครับผมไม่มีที่นั่งเหลืออยู่เลยจาก Excursion จะไป Fuji-Q Highland เนี่ยมันมันเต็มหมดเลย ก็เลยต้องซื้อแบบไม่ direct แทนได้ตั๋วมาแล้ว แต่ว่ารอบแปดโมงครึ่งแปดโมงสิบแล้วขอขึ้นก่อนไม่ถ่ายแล้วนะครับ อ่า ชื่ออะไร ชื่ออะไร ขึ้นมาอยู่บนรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปลงที่ โอซึกิ แล้วก็ไปต่อรถ ที่โอซึกิอีกทีหนึ่ง เพื่อจะไป Fuji-Q Highland ยาก กินข้าวก่อน ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีโอซึกิแล้วนะครับผม แล้วก็ ต้องนั่งอีกประมาณ ห้าสิบ นาทีไปจนถึง Fuji-Q Highland หรือคาวากุจิ คาวาอะไรวะ มันต้องมาต่ออีกขบวนหนึ่ง ถ้าใครซื้อบัตรตั้งแต่ต้นทางก็ก็ใช้บัตรนั้นเข้ามาได้เลย แต่ถ้าใครไม่ได้ซื้อไว้ก็อย่าลืมซื้อแล้วก็เข้ามาเพื่อต่ออีกต่อหนึ่งด้วยนะครับ อากาศตอนนี้รู้สึกว่าจะลบหนึ่งมั้ง ก็ จริงๆเราต้องลง Fuji-Q Highland แหละ แต่ผมลงผิด แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าเรามาถึงจุด terminal เนี้ย เราก็จะได้เห็น เราได้เจอนี่ แลนด์มาร์คของที่นี่ ลอสันที่มี ฟูจิภูเขาไฟฟูจิอยู่ข้างหลังครับผม แล้วก็ต้องรออีกครึ่งชั่วโมงนะครับ กว่าจะมีรถกลับไปที่ Fuji-Q Highland อีกรอบหนึ่ง ถึงแล้วนะครับ ถึงแบบจริงๆแล้ว เราถึงที่ Fuji-Q Highland เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ อ่า เราได้ซื้อตั๋วเข้า Fuji-Q ไว้แล้ว โดยสิงห์ให้พี่ที่เป็นคนญี่ปุ่นนะครับ เป็นคนซื้อให้ นะ เพราะงั้นถ้าใครมาสิงห์ก็แนะนำไม่ได้เหมือนกันว่า จะเข้า Fuji-Q Highland ยังไง ถ้าเกิดว่าเป็นคนแบบต่างประเทศนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะในเว็บเขาเหมือนจะต้องมีตัวรหัส หรือว่า account อะไรก็ไม่รู้อ่ะ อืม สิงห์ก็เลยให้พี่ซื้อให้ มีทางเข้า เข้าไปเลยดีกว่า พอเข้ามาแล้วนะครับผม จริงๆแล้วมันจะมีหลายเครื่องเล่น แต่ว่าเครื่องเล่นหลักๆเนี่ยมันจะมีเส้นอยู่ที่พื้นบอกด้วยว่า ว่าเราจะไปทางไหน ไปเครื่องเล่นอะไรต่อ แบบนี้ มันก็จะบอกไป แล้วก็เดินตามเส้นได้เลยว่าเราจะไปเครื่องเล่นไหน แต่ของผมเนี่ยเข้ามาไม่ทันเครื่องเล่นแรก พอดีว่าซื้อ Express ไว้นะครับผม ตอนนี้ก็เลยต้องไปเครื่องเล่นที่สอง นั่นก็คือฟูจิยามะ อ่า ฟูจิยามะ ต้องไปเส้นสีส้ม ส้มปะวะ ส้มแหละ ใช่ ส้ม แต่ดูข้างหลัง ถึงแล้วสวนสนุกที่โหดที่สุด ไปทานเครื่องเล่นแรกก่อนดีกว่าครับ แล้วก็ในทุกๆเครื่องเล่นเนี่ย เรื่องด้วยความที่มันเป็นเครื่องเล่นแบบค่อนข้างที่จะมีความผาดโผนสูง เพราะฉะนั้นก็แน่นอนว่ามันถ่ายอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับผม เอาเป็นว่าสิ่งมาเปิดโลกตัวเองแล้วกัน เครื่องเล่นแรกนะครับ ต่อแถวยาวมาก แต่ว่ามีบัตร Express นะครับ เขาขึ้นชื่อว่าเป็น King of Roller Coaster เลยนะครับผม เป็น Roller Coaster ที่โหดที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับผม คือเครื่องเล่นฟูจิยาม่า เดี๋ยวไปขึ้นเลยดีกว่า นี่จะเข้าแล้ว เดี๋ยวต้องฝากกล้องนะครับ ไม่ได้เห็นเนาะ แต่ดูจากเสียงกรี๊ดก็น่าจะรู้ ลงมาแล้ว หลังจากเล่นเครื่องเล่นแรกไป เปิดประเดิมด้วยเครื่องเล่นที่โหดมากๆ หนึ่งในหนึ่งในเครื่องเล่นที่โหดมากๆของฟูจิคิวนะครับผม ก็ฟูจิยามะดีมาก โคตรดี คือจากการที่ได้ไปเล่น อ่าสวนสนุกมาเยอะแยะมากมายแล้ว ก็คือเครื่องเล่นนี้เป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นมาก ก็คือขึ้นไปสูงมาก แล้วก็ปล่อยตกเหมือนทิ้งดิ่งนะครับผม แล้วก็ไวมาก อีกอย่างช่วงหักโค้งต่างๆอ่ะเขาทำออกมาได้แบบเนี่ยเขาทำออกมาได้แบบเหมือนเหมือนแบบตัวรถจะหลุดจากรางอ่ะ เออ มันมันตื่นเต้นดี มันหวาดเสียว ถ้าใครชอบความผาดโผนเนี่ย แนะนำให้มานะครับ ดูสูงไหมสูงมากอ่ะ สูงมากๆ ลองดู เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวไปเครื่องเล่นถัดไปนะครับ เพราะว่าเรามีบัตร Express จำกัดพอสมควรเหมือนกัน อันนี้ก็ถ้าไม่มี Express เนี่ยน่าจะรออีกเป็นชั่วโมงเลยอะ
ご搭乗中の負傷などにつきまして、当社は一切の責任を負いかねます。
เครื่องเล่นที่สองครับ
年齢、体格、体力、
เขาบอกว่า มันเป็นเครื่องเล่นที่
健康状態に少しでも不安のある方は、
มีจุดตกที่ ดิ่งที่สุด
ご利用をおは、
ชื่อเครื่องเล่นว่าทาคาบิชานะครับผม
体温計、血圧、心拍、骨密度測定器をご用意しておりますので、救護室をご利用。
ทาคาบิชา ไปลองดูเลย โหดสุดๆ ชอบ รีวิวเครื่องเล่นที่ผ่านมานะครับผมก็เป็นเครื่องเล่นที่เจ๋งที่สุดเลย ก็คืออยากให้ถ้าเกิดว่าทุกคนมาเนี่ยอยากให้เล่นเครื่องเล่นเมื่อกี้นะครับ ชื่ออะไรอะชื่อยากมากเลย What's the name of the last
Uh,
<laughs> we just
yeah,
finish it?
so complicated name. To to
<laughs> ฮาบะฮาบะ
Tabakasa?
ไม่เป็นไรครับ เอา เอา
Ta ta Takabisha.
ทากาบิชาเอ่อ
Takabisha.
ชื่อเครื่องเล่นก็คือทาคาบิชานะครับผม สนุกมากจริงๆ มัน drop แบบดิ่งเลยอ่ะนะครับผม แล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่ด้วยครับ uh, Do you mind if I have you in my
Yeah, no problem. Quite happy to.
uh, This is my new friend. He is
Hello.
Jasper from Australia. Yeah.
Hello. Scary.
<laughs>
Scary. This place is very scary. And wait till you do the haunted house. So scary.
Oh, so the light is gonna be.
This way.
You wanna ride again?
Maybe I, I might do. I, I might. I'll see how big the line is. I um, if it's not if it's not so big, I, I may ride again. And yeah,
How was it about this?
it, it is. I, I really like this one. It's really just um, diff- very different.
อ่าอิจาไนกะเครื่องเล่นต่อไปนะครับ เราจะเล่นอิจาไนกากันนะครับ เดี๋ยวค่อยมารีวิว
There it is.
Search or retrieve any belongings that fell,
นี่ คืออิจาไน กานะครับผม
and they will not be returned to you,
ที่เรากำลังจะเล่น
so please do not carry on when boarding.
หมุน สิบสี่ รอบไปเลย
Accessories such as pierced earrings that are attached to your ears may also injure your ears during the ride.
โหด มาก โหดทุก เครื่องเลย โอเคครับ รีวิวเอจาไนกานะครับผม บอกได้เลยว่าเป็นเครื่องเล่นที่ถ้าเกิดใครไม่ชอบอะไรหมุนๆนะให้ข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่ามันหมุน สิบสี่ รอบแบบหมุน สี่ มิติอ่ะ มันหมุนแบบ คือปกติแค่ร่วงลงมา แค่ตัวตัวรถไฟมันร่วงลงมา มันก็มันก็เสียวไส้พออยู่แล้วใช่ปะแต่นี่คือมันหมุนระหว่างร่วงลงมาอีก เราเห็นแบบรอบด้านแบบจับต้นชนปลายไม่ถูกเลยว่ามันคือตรงไหนคือข้างบนข้างล่างอะไรเงี้ย เพราะงั้นถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบอะไรหมุนๆก็แนะนำให้เลี่ยงแล้วกันครับ แต่ว่าสิงบอกเลยว่ามันเป็นเครื่องเล่นที่บ้ามาก ชอบชอบชอบ ต่อไปถ้าดูจากเวลาแล้วเนี่ย สิงคงต้องไปเล่นบ้านผีสิง เพราะว่ามันใช้เวลาเล่นหนึ่งชั่วโมงเต็ม อยู่ในบ้านผีสิงอ่ะหนึ่งชั่วโมงเต็ม เพราะงั้นคิดว่าคงต้องเข้าบ้านผีสิงเลย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวสวนสนุกจะปิดซะก่อนแล้วเจอกันครับ <laughs> อ่าโอเคครับผมก็พอดีว่าพอตอนออกจากบ้านผีสิงที่ Fuji-Q Highland นะครับผมไม่มีโอกาสได้อัดรีวิวอะไรเพิ่มเติมเลย เพราะว่าตัวแบตเตอรี่ของกล้องมันก็ใกล้จะหมดเต็มที่นะครับผมแล้วก็ต้องรีบไปเล่นเครื่องเล่นอื่นต่อ เพราะว่าอ่า Fuji-Q มันจะปิดตอนห้าโมงก็เลยต้องแบบวิ่งวิ่งวิ่งไปต่อแถวแบบในในเครื่องเล่นถัดๆมานะครับผมซึ่งเป็นเครื่องเล่นเดิมที่เคยเล่นไปแล้วแหละเออจะเอาให้คุ้มไงอะไรประมาณนี้ สุดท้ายเราก็เลยแบบพอกลับมาถึงชินจูกุตามตามเดิมแล้วเนี่ย ถึงมีโอกาสได้อัดอีกครั้งหนึ่งก็อยากบอกว่าอ่า บ้านผีสิงที่ ฟูจิคิวโหดในเรื่องของระยะเวลามากครับ ก็คืออยู่ประมาณ สี่สิบ นาทีในบ้านผีสิง แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้กลัวผีมากนะ ผมว่า ผมว่าก็ยังไหวอยู่ มัน มัน มันไม่ได้ ไม่ได้เข้าขั้นว่าน่ากลัวมากขนาดนั้น เพราะว่าจากที่เคยเข้าบ้านผีสิงที่โอไดบะมาเนี่ย แล้วที่ผม แล้วบ้านผีสิงที่โอไดบะเนี่ย ผมต้องเข้าคนเดียว ค่อนข้างน่ากลัวกว่ามากครับผม เพราะว่าที่โอไดบะนั้นเหมือนกับจะต้องทำภารกิจนู่นนี่นั่นด้วย แต่อันนี้ก็คือแบบถ้าเดินกันไปเป็นกลุ่มมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น อืม ก็ผมว่าทริปนี้ก็ค่อนข้าง success สำหรับผมนะ มีโอกาสได้ไปฟูจิคิว ได้เล่นเครื่องเล่นที่ต้องการ ได้เจอเครื่องเล่นที่ให้คะแนนแบบสูงสุดในบรรดาสวนสนุกที่เคยเล่นมา Fuji-Q Highland คือที่สุดแล้วสำหรับผม เพราะมันสนุกมากนะครับผม ก็คุ้มแล้ว Singto Goes Around ทริปนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะไปไหนอีก แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปไหนมากมาย หรือว่าไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายเนี่ย เพราะว่าที่ญี่ปุ่นค่อนข้างถ่ายยากนิดนึง เราก็ต้องแบบเซ็นเซอร์หน้าคนเยอะ หรือว่าบางจุดเนี่ยมันเงียบมากๆ แล้วเราไม่สามารถถ่าย vlog ให้มันมีเสียงดังๆได้อะไรเงี้ยครับ ก็ต้องขอโทษด้วย เพราะว่าจริงๆก็อยากอัดเป็นความทรงจำเหมือนกัน แต่ก็อัดไม่ค่อยได้เท่าไหร่ บางทีต้องเปิด map บางทีต้องเปิด Google Translate อะไรเงี้ย อืม ก็ยากนิดนึง ไว้เจอกันทริปหน้านะครับผม ถ้ามีโอกาส ทริปนี้ บ๊ายบายครับ
えー、えー、บอกว่ามิซุกิแต่งงานกับกัน
อายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ เราอายุเท่าไหร่
<laughs>